ขวัญใจไกลแจ้แม่สาวรำวง กระโปรงมันบาน ขวัญใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันละคุณอาผู้ใหญ่
วันที่ 1 มิถุนากาเบอร์ 1เป็นที่พึ่งที่พิงที่รับใช้ เลือกประสิทธิ์วังสงครามอย่างมั่นใจ เป็นผู้ใหญ่หมู่ที่ 5 ดีแน่นอน
ผมเป็นผู้ใหญ่ พี่ชายผมเป็นกำนัน หน้าที่ให้บริการ รัฐบาลและเขาจ้างผมมา
กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่ที่ 5 บ้านหนองมั่งตำบลหนองแวงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วที่เคารพรักทุกท่านครับ วันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายน 2566 นี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาโปรดให้การสนับสนุน และเลือกนายประสิทธิ์วังสงครามเบอร์ 1ประสิทธิ์วังสงครามเบอร์ 1ประสิทธิ์วังสงครามเบอร์ 1เบอร์ 1เบอร์ 1เลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านของเรานะครับ จะมุ่งมั่นเสียสละซื่อสัตย์พัฒนาบ้านหนองมั่งของเราให้ดีที่สุดเลือกลูกในบ้านว่านในสวน คนบ้านเราเข้าใจปัญหาความทุกข์ความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างดี เลือกลูกหลานบ้านเรา มั่นใจได้ว่าท่านจะได้ผู้ใหญ่บ้านที่มีคุณภาพทำงานเป็นเน้นการมีส่วนร่วม พร้อมยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชน ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เลือกคนคุณภาพทำงานเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน 2 ปี มีความรู้มีประสบการณ์ มีความตั้งใจจริง ที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้อง พร้อมบำบัดทุกข์บำรุงสุข ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหนองมั่ง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละมีจิตอาสา ข่าวสารราชการฉับไว เลือกผู้ใหญ่ทั้งที เลือกเบอร์ 1นายประสิทธิ์วังสงครามเบอร์ 1เบอร์ 1เบอร์ 1เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านหนองมั่งของเรา พร้อมทีมงานคุณภาพผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านดังนี้ 1. นายเล็กจุปะมะไน 2. นายจ้อยแก้วดก 3. นางสาวออนิชากุลหาสิงห์ทีมงานคุณภาพทำงานเป็นเน้นการมีส่วนร่วมทำงานแบบบูรณาการ ข่าวสารราชการฉับไวทุกปัญหาทุกความเดือดร้อน ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างทั่วถึงแน่นอน หากท่านเลือกนายประสิทธิ์วังสงครามเบอร์ 1ประสิทธิ์วังสงครามเบอร์ 1ประสิทธิ์วังสงครามเบอร์ 1เบอร์ 1เบอร์ 1คนคุณภาพทำงานเป็น พร้อมบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พี่น้องประชาชนอย่างเสมอภาคเป็นธรรม อย่าลืมอย่าพลาด วันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายนนี้ 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาพี่น้องชาวหมู่ที่ 5 บ้านหนองมั่งตำบลหนองแวง โปรดให้การสนับสนุนนายประสิทธิ์วังสงครามเบอร์ 1เลือกนายประสิทธิ์วังสงครามเบอร์ 1 เบอร์1เบอร์1เบอร์1พึ่งพาได้จริง เลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านของเรา รับประกันท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน